สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวทะเลหมอกกรุงชิงกันนะคะ และนี่ก็คือร้านเขาเหล็กคอฟฟี่ ส่วนการเดินทางนะคะ เดินทางจากอำเภอพรหมคีรีไปทะเลหมอกกรุงชิง มุ่งหน้าไปทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 4016 21 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4140 100 เมตร และไปตามป้ายสัญลักษณ์ ไปเรื่อยๆ ก็จะถึงทะเลหมอกกรุงชิงแล้วค่ะ นี่คือทางขึ้นจุดชมวิวทะเลหมอกระยะทาง 1.4 กิโลเมตร และจะพบกับร้านบ้านสวนทะเลหมอกเปิดให้บริการตอนตี 5ถึง8โมงครึ่ง ทางขึ้นทะเลหมอกจะอยู่ตรงข้ามกับร้านบ้านสวนทะเลหมอก จุดชมวิวเขาเหล็กอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านนบ ตำบลกรุงชิง กิ่งอำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ พร้อมที่จะตื่นไปชมทะเลหมอกตั้งแต่เช้ามืด มองไปตามหุบเขาที่เรียงรายกันอยู่เบื้องหน้าถูกปกคลุมไปด้วยหมอก แต่ทะเลหมอกที่นี่จะแปลกกว่าทางเหนือคือ สามารถชมได้ตลอดทั้งปี ในบริเวณใกล้เคียงยังอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาหลวงและอุทยานแห่งชาติเขานัน จึงทำให้ทะเลหมอกกรุงชิงหรือจุดชมวิวเขาเหล็กห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ และนี่ก็คือหลุมขวาก